หันดามยังกาลามะสุตังบนามาเส หันตะโขเกสาปุติยากาลามาลำดับนั้นแล กาลามชนชาวเกสาปุตตนิคม เยนะภควาเตนุปสังกมิงสุได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว อุปสังกมิตวาภควันตังเอตตะโวจุง ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าสันติปันเต เอเกสมณะพรหมนาเกสปุตตังอาคชันติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมาถึงเกสาปุตตนิคมแล้ว เตสกังเยวะวาทังทีเป็นติโชเตนติ สมณพราหมณ์พวกนั้นต่างประกาศยกย่องเชิดชูเฉพาะวาทะของตนฝ่ายเดียว ปรหวาทังปนคุงเสนติวัมเป็นติปริภวันติ แล้วกล่าวคัดค้านดูหมิ่นปลักปลำถ้อยคำของผู้อื่นโอปาปะคิงกาลนติ ทำให้เห็นและเข้าใจว่าถ้อยคำของผู้อื่นไม่น่าเชื่อถือ เตสังโนพันเต อัมหากังโหตเววากังคาโหติวิจิกิจฉา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายมีความเคลือบแคลงสงสัยว่า โกสุนามาหิเมสังภะวันตานัง สมณะพรหมนานังสัจจังอาหะโกมุสาติ บรรดาสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านี้ใครหนอพูดจริงใครหนอพูดเท็จดังนี้ หาลังยิโวกาลามากังกิตุงหาลังวิจิกิจจิตุง ดูก่อนกาลามชนทั้งหลายก็ควรแล้วที่ท่านทั้งหลายจะเคลือบแคลงสงสัย กังขานิเยวาปนโวทาเนวิจิกิจฉาอุปันนา หาหนึ่งท่านทั้งหลายเกิดความเคลือบแคลงสงสัย ในฐานะที่สมควรแล้วเฮตตุมเหกาลามา เอาเถิดกาลามชนทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายมานุสเวนาพวกท่านอย่าได้ถือเพราะควังตามตามกันมา มาปรัมปรายาอย่าได้เชื่อถือเพราะเล่าสืบต่อกันมา มาอิติกิริยายาอย่าได้เชื่อถือเพราะคำเล่าลือ มาปิฎกสัมปทาเนนาอย่าได้เชื่อถือเพราะอ้างตำรา มาตกเหตุอย่าได้เชื่อถือเพราะมีเหตุผลตามหลักตรรกศาสตร์มานยเหตุอย่าได้เชื่อถือเพราะการคาดคะเน มาอาการะปริวิตเกนาอย่าได้เชื่อถือเพราะตรึกตรองตามอาการมาทิฏฐินิชฌานขันติยาอย่าได้เชื่อถือเพราะชอบใจว่าตรงกันกับความเห็นของเรา มาพระพระรูปทายาอย่าได้เชื่อถือเพราะผู้พูดน่าเชื่อถือ มาสมโนโนครุติอย่าได้เชื่อถือเพราะนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา ยะถาตุมเหกาลามาอัตนาวาชานยาถา ดูก่อนกาลามชนเมื่อใดท่านทั้งหลายได้รู้ด้วยตนเองว่า อิเมธัมมาอกุศลาธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล อิเมธัมมาสาวัชชาธรรมเหล่านี้มีโทษอิเมธัมมาวิญญูคราหิตาธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้ติเตียน อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาธรรมเหล่านี้ผู้ใดสมาทานประพฤติให้เต็มที่แล้วอาหิตายาทุขายาสังวัตตันติติ ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อความทุกข์อาตาตุมเหกาลามาปจหยาทาติ ดูก่อนกาลามาชนเมื่อนั้นท่านทั้งหลายพึงละธรรมเหล่านั้นเสีย ยะถาตุมเหกาลามาอัตนาวาชานยาถา ดูก่อนกาลามาชน เมื่อใดท่านทั้งหลายได้รู้ด้วยตนเองว่าอิเมธัมมากุศลาธรรมเหล่านี้เป็นกุศล อิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธา ธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา ธรรมเหล่านี้ผู้ใดสมาทานประพฤติให้เต็มที่แล้วหิตายาสุขายาสังวัตตันติติ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขอัตตาตุมเหกาลามา อุปสัมปชาวิหารยาธาติ ดูก่อนกาลามาชนเมื่อนั้นท่านทั้งหลายพึงเข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้นอยู่เถิดดังนี้แล